เราออกจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ จะไปเข้าทางด้านหน้า หน้านี้โรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาคม ด้านขวาเป็นโรงแรมแกรนด์นะฮะ ร้านบะหมี่นี่ก็เป็นเจ้าดังที่ ได้มากิน ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้ว นี่ก็เป็นร้านกาแฟใหม่ กลับมาก็ มีร้านอะไรใหม่ๆเปิดเยอะ อันนี้คือหอนาฬิกาบุรีรัมย์ ก็เป็นแลนด์มาร์ค เดิมทีลูกชิ้นขายอยู่ด้านซ้ายตามที่จอดรถนั่นนะครับ จอดซีซัวไม่ได้นะฮะ โดนจัดการ หาที่จอด ตำรวจเยอะมาก ไม่รู้ว่ามันจอดได้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นเขต ที่รถไฟ ตรงนั้นเป็นชุมชนเก่า โอ้ยเชี่ย ผมควรขึ้นจากด้านหน้า
สวัสดีค่ะ
ผมไปดูที่ สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ยังสูง
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ดูทันสมัยขึ้น
บุรีรัมย์เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 135 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
สามารถไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ได้เลย ก็คือ
1 ขอบคุณค่ะ
ถ้ากลับบ้านจากที่เนี่ย
Attention please.
กลับ
The arriving train is the rapid train number 135 from
กรุงเทพ นะผมสามารถนั่งจากนี้ไปถึงนู่นได้เลย
กรุงเทพอภิวัฒน์
to
อุบลราชธานี
Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
นะ มาแล้ว มาจากทางไหนวะ
นี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ นาน
โปรดทราบที่นี่สถานี
นานๆเห็นทีเนาะ
บุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
เพราะว่า นี่ก็มาจากกรุงเทพ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
The train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
น่าจะไม่มีอะไรละ ก็มีแค่รอรถออก
ไปไม่นอน
อืม นี่ครับ เอาเนี่ยฮะเอา5ไม้กัน
เอานี้หรือจะเอาร้อนๆ
เอาร้อนๆก็ได้ใส่ถุง
ใส่น้ำจิ้มเลยเดี๋ยวแยกคะ
เอา ใส่เลยก็ได้
ใส่เลยเนาะ
ครับ
เอาไหนจ้าถามได้นะคะแบบสดแบบทอดมีจ้า ใส่แก้วไหม
ได้ครับ
25 บาท หยิบผักเพิ่มได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ <coughs> ลูกชิ้นบุรีรัมย์มีหลายป้านะครับ ถ้า <laughs> ใครไปเห็นที่ไหนป้าไหนก็มันก็เป็นของแท้นั่นแหละ ดูแค่ว่าเขาเป็นคนบุรีรัมย์เลย เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันก่อนเพราะว่า ไม่มีเวลาเดินดูอะไร เยอะ กัน เราจะวนอ้อมนี้แล้วกัน โอ้ยของเยอะ โอเคไม่ได้ เนี่ยมันเป็นเขตที่รถไฟ นะครับแล้วก็มันเป็นชุมชนเก่าแล้วมองจากบ้าน เห็นไหมสูงมันด้านขวามือเนี่ยด้านซ้ายนี่คือสร้างใหม่ละแต่ด้านขวาเนี่ยเป็นตึกเก่าเลย ผมเคยอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไป ตรงนี้เป็นที่จัดงานงิ้ว เวลามีงานงิ้วก็จะจัดบนถนนนี้ เนี่ยถนนที่ คนจีนบุรีรัมย์อยู่ เป็นสมาคม ด้านซ้ายมือเป็นเซียนซือนะ ด้านขวาเมื่อก่อนเป็นบ้านพักของข้าราชการหรือเปล่าจำไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเป็นร้านอาหารเปลี่ยนมือเยอะ โรงเรียนหัวเขียวด้านซ้ายโรงเรียนจีน โอ้โห เดี๋ยวว่างๆผมหามาดูดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวผมขับวนจริงๆทางกลับบ้านไม่ไกลครับ เดี๋ยวเรา ทางกลับบ้านไม่ไกลนะแต่เราอยากขับรถวนดู รอบๆเมืองก่อน ไหนๆก็ขับออกมาแล้วก็ถือว่าเสียสละแล้วกันร้อนมาก ไฟเขียวบุรีรัมย์ดูดีๆนะคุณ คือเป็นไฟเขียวแบบรถสวนกันอ่ะ <laughs> คือไฟเขียวแบบ รถสวนนะ ขับช้าโอเค เนี่ยด้านซ้ายเป็นตลาดสด ก็ด้านขวาด้วยแต่ว่าด้านขวาก็จะเป็นพวก ตึกเก่าเหมือนกันเนี่ยเป็น